สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเทพอิซ่าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็คลิปนี้จะมา พูดถึงนะครับก็ iclean เหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้นะครับก็จะมา ในรูปแบบสองรูปแบบนะครับ นะ รอบแรกนะครับก็จะแจกแค่ Free Fire แต่รอบนี้จะแจกทั้งสองเกมนะฮะ นะแก้เหมือนเดิมกิจกรรมเหมือนเดิมเพิ่มเพิ่มเติมก็คือ เพชรนะครับเพชรเนี่ยรู้สึกที่ผมไปคำนวณมาน่าจะน้อยนะครับนะ นะ แก้แค่รวบรวมหกชิ้นส่วนเหมือนเดิมก็จะได้ครบหนึ่งชุดหากรวมสองชุดก็จะได้ ของ iclean Basic หนึ่งปี เจ็ดชุดก็ได้ของโปรของ iclean หนึ่งปี ครบสิบเอ็ดชุดจะได้เพชรทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบสามเพชร แล้วก็ ไอ ดี ไอ ดี Minecraft นะถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ก็เป็นเกมในระบบ Android นะครับสามารถเลือกได้ในหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ ครบสิบเจ็ดชุดจะได้ เพชร สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชร รวมไปถึง ไอ ดี Minecraft ใน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์นะครับก็ สามารถเลือกได้หนึ่งอย่างเท่านั้น จะเอา Minecraft หรือคุณจะเอา Free Fire ก็เลือกเอานะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าผมคิดไว้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เออมันเป็นไปได้นะ นะ นะครับก็สามารถ ทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงยี่สิบหกนะครับนะ ก็คลิปนี้อาจจะลงช้ากว่า ที่กำหนดนะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วคิวตามคิวมันก็ ตะเป็นกะเวลาเนี่ย เราจะลงช้าหรือลงเร็วขึ้นอยู่กับคิว หรือเซตที่ผมจะต้องลงในแต่ละวันนั้นนะครับ นะ จะถามว่า ทำไมเอาหน้านี้มาปนปกคลิปล่ะ <laughs> จะเล่าให้ฟัง คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือวันนี้วันนี้แหละเอวันที่ผมเนี่ยแหละ นะสุ่ม รอบที่สองได้หนึ่งเพชร ก็มีของตามนี้แหละครับที่ผมรีรอบแรก ดันผมอะไปซื้อ อาหารคู่หู เพราะอะไร นะครับ ทุกอย่าง ท่าทางด็อกดิกด็อกแดนก็ไม่ใช่ท่าทางที่ผมจะไปแอคโซนอยู่แล้ว นะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นนะ ชุดอะไรก็ไม่จำเป็น skin ปืนจริงๆผมว่าจำเป็น แต่ผมคิดว่ามัน rate มันออกยากอยู่แล้ว นะครับแล้วมันสิบกล่องโอกาสออกมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตั๋วใช้แล้วก็หมดไป แต่ที่คุ้มกว่าเนี่ยน่าจะเป็นอาหารแล้วผมก็กดซื้อ เรียบร้อยครับ <laughs> ซื้อได้แค่ชิ้นเดียว <laughs> โอ้โห คือในจังหวะนั้นคือก็ ท้อนะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็คุ้มนะ อาหารคู่หู จากสามร้อย แค่เพชรเดียวนะครับ จริงๆจะผมจะซื้ออะไรก็คือซื้อแค่ชุด Minecraft แต่ว่ามัน ชุดไม่สำคัญอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมก็ไอดีผมมีแต่ชุดแรนะฮะ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรม iclean นะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรม iclean เนี่ยจะได้เพชรเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ เราก็อยู่กันใน เครื่องคิดเลขอีกแล้วนะครับ เราจะใช้ สองสี่สองศูนย์ ถ้าจะไม่ผิดจะบวกอีก ห้าร้อยแปดสิบสาม เพชร นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย สามพันสาม เพชรนะฮะ นะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกสิบ เพชรนะ มันจะแจกประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ไม่ก็น่าจะ หกร้อยสี่สิบ มั้ง ก็จะไม่ผิดนะ เออ นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับนะ แต่ผมคิดว่า หากกรณี คือในคลิปเนี่ย ถ้าคำนวณผิดผมจะบอกใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะ อ่า วันนี้เราจะใช้ สูตรคำนวณเกรดเฉลี่ย อีกรอบหนึ่ง รอบรอบนี้จะเป็นสูตรการ ลองเอาคะแนนเอ เกรดที่ได้ หารเกรดที่เรียนทั้งหมดนะครับ อืม นะ นะครับ ก็คือ เอา เอาเกรดรวมกันในเทอมหนึ่งตั้งหารด้วยหน่วยกิตทั้งหมดที่เรียนนะครับ เราจะลองรอบนี้ก็คือ เอาอะไรนี่ อืม หมอหนึ่งเทอมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สามจุดสองสาม นะ นะครับ โอเค เริ่ม คือช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ งานยุ่งแล้วก็มีโปรเจกต์สร้างเกมด้วยนะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าครบ หนึ่งพัน ซับเนี่ยคลิปที่ผมก๊อปก็จะไม่ก๊อปแล้วนะฮะ แต่ส่วนในกรณีว่า คลิปที่ก๊อปในช่องจะลบออกไหมเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเราได้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดนะครับ อืม นะครับอ๋อจุดห้าลืมไป เออเท่ากับห้าสิบเอ็ด นะ ห้าสิบเอ็ดนะครับ จำไว้ห้าสิบเอ็ดนะฮะทุกคนอ่ะเราจะเอาเกรดเฉลี่ยรวมกันฮะ หนึ่งอืม อันนี้คือหน่วยกิตนะครับ นะ คือต้องใช้สมาธิด้วยนะฮะ ไม่นั้นเนี่ยอาจจะค่าพลาดคำนวณ ผิดก็เป็นได้นะครับ คือหนึ่งก็คือหนึ่งหน่วยกิตนะครับ ไม่ หนึ่งจุดศูนย์ นะ เท่ากับสิบสี่เนอะ สิบสี่หน่วยกิตนะครับ เราจะเอา ห้าสิบเอ็ด นะครับ ได้ สามจุดหก นะครับ เราจะเอา ห้าสิบเอ็ด ใหม่นะครับ ห้าสิบเอ็ด หาร จี แพด นะครับ สามจุดสองสาม เกินนะครับ เพราะว่า เอาจริงแล้วมันไม่ใช่ทักษะการคำนวณง่ายๆนะครับ จริงๆมันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือใช้คะแนน นะครับ หารด้วย จี แพด นะครับ แต่ว่ามันจะยาก เพราะว่าเอาจริงแล้วคำนวณไปก็มั่วนะฮะ เออ นะครับ สรุปคือสูตรนี้คือเฟลนะครับนะ อาจจะทำไปแล้วแหละ แต่ว่ามาลองอีกรอบหนึ่ง สรุปก็คือไม่ได้นะฮะ นะ อันนี้ก็ลองสูตรหมดแล้วนะครับ จากการคำนวณทั้งหมด นะครับ ไม่ตรงสักอันเดียวนะครับ ก็ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ